สำนักข่าว AFP เปิดข้อมูลถึงการเข้าชมแบบระบบปิดตลอดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวนะคะ ซึ่งจีนเนี่ยเขามีความหวังว่าจะทำโอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่งให้เป็นการแข่งขันที่เรียบง่ายและปลอดภัย จึงเดินหน้ายุทธศาสตร์โควิดเป็นศูนย์อย่างเข้มงวดมาโดยตลอด ดังนั้นเพื่อจำกัดการติดเชื้อทั้งทัพนักกีฬาทีมงานฝ่ายสนับสนุนอาสาสมัครและสื่อมวลชนนั้น ทุกคนจำเป็นจะต้องอยู่ในระบบปิดหรือว่า
ครับ
bubble ของเขานั่นแหละตลอดการแข่งขัน bubble เนี้ยเปิดทำการแล้วตั้งแต่สัปดาห์ก่อนค่ะ แทนที่จะปิดพื้นที่ใหญ่พื้นที่เดียวในกรุงปักกิ่ง bubble เนี่ยเขาจะเป็นการปิดพื้นที่เล็กๆ แต่ว่าเป็นหลายๆพื้นที่ปิดโรงแรมบนถนนเส้นที่ชาวปักกิ่งสัญจรกันทุกวัน คือปิดเป็น bubble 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 หลายๆจุดในปักกิ่งน่าสนใจนะวิธีการของประเทศจีนเขาอะค่ะ หากเทียบกับโอลิมปิกฤดูร้อนคือโตเกียวเกมส์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาเลื่อนมา1ปีใช่ไหมถึงจะได้จัดนะคะปักกิ่งเกมเนี่ยถือว่าแตกต่างจากโตเกียวเกมเลยค่ะเพราะว่าคนที่ไปทำข่าวโอลิมปิกที่โตเกียวเนี่ยถ้าเป็นนักข่าวนะเป็นนักข่าวอย่างเราเนี่ยคุณอาร์ตเราจะสามารถออกไปอยู่กับผู้คนทั่วไปได้แต่ในปักกิ่งเนี่ยแม้แต่นักข่าวก็ออกไม่ได้ค่ะต้องอยู่ใน
ครับ
bubble ของเขาเลยคือระหว่างการแข่งขันเนี่ยทุกคนที่เกี่ยวข้องกับโอลิมปิกไม่ว่าจะเป็นนักข่าวเป็นเจ้าหน้าที่เป็นนักกีฬาเป็นใครที่เดินทางไปด้วยเนี่ยต้องอยู่ในระบบปิดทั้งหมดซึ่ง3แห่งเนี่ยห่างกัน180กิโลเมตรนะผู้ร่วมงานต้องนอนรับประทานอาหารและเดินทางในระบบปิดเท่านั้นตอนนี้ยังไม่มีตัวเลขที่ยืนยันแน่ชัดนะว่าจะมีคนในจำนวนระบบปิดนี้กี่คนแต่คาดกันว่าน่าจะมีนักกีฬาประมาณ 3,000 คนค่ะสื่อทางการจีนประเมินว่าจะมีสื่อมวลชนประมาณ 10,000 คนนอกจากนี้ก็ยังมีกองทัพทีมงานในสนามแข่งขันตั้งแต่ล่ามที่สำคัญคือมันต้องมีอันนี้ด้วยไงพนักงานทำความสะอาดถูกปะก็ต้องอยู่ในบับเบิลด้วยค่ะเจ้าหน้าที่โรงแรมคนขับรถอาสาสมัครที่ไปทำงานที่ไปช่วยงาน 19,000 คนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะพูดถึงบับเบิลเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันนะ
ก็เรียกว่าเข้าไปแล้วก็อยู่ด้วยกันน่าจะมีระยะเวลานานนะครับพี่ตาเพราะว่าโอลิมปิกเนี่ยพอโอลิมปิกจบปั๊บนะครับฤดูหนาวปั๊บก็จะมีพาราลิมปิกต่อใช่ไหมครับคนที่เป็นอาสาสมัครหรือคนทำงานเนี่ยเรียกว่าต้องอยู่ด้วยกันยาวนานแล้วยังมีการกักตัวด้วยนะครับพอระยะเวลารวมกันเนี่ยผมว่าก็หลายเดือนนะครับพี่ตาเขาบอกว่าทุกคนใน
อืม เออใช่ อืม
bubble เนี่ยมีข้อแม้นะครับว่าจะต้องฉีดวัคซีนครบแล้วแล้วก็กักตัวนะครับ21วันก่อนเข้าไปภายใน
อืม
bubble ได้ครับแต่ผู้จัดงานเนี่ยไม่ได้ยืนยันนะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะเป็นกี่เข็มนะครับต้องมีเข็มกระตุ้นแล้วหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ต้องมีการตรวจโควิดทุกวันด้วยครับทุกคนต้องสวมหน้ากากคุณภาพสูงตลอดเวลาภายใน bubble ที่มีโรงแรมอยู่นะครับแต่ก็ใน bubble เนี้ยนะครับก็จะเป็น bubble ที่เป็นอยู่ใน area ของการเดินทางสะดวกทั้งหมดมีโรงแรมมีร้านอาหารมีร้านสะดวกซื้อมีปั๊มน้ำมันนะครับเดิมทีผู้จัดการแข่งขันเคยกล่าวเมื่อปีก่อนครับว่าจะไม่อนุญาตให้ผู้ชมต่างประเทศเข้าชมส่วนหนึ่งเป็นเพราะการเข้าประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ต้องมีการกักตัวหลายสัปดาห์นะครับ
อืม อืม
แต่ให้คำมั่นไว้ว่าจะเปิดให้ผู้ชมในประเทศจีนเองเนี่ยเข้าชมการแข่งขันได้ แต่แผนนี้ต้องถูกยกเลิกไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองครับ 17 มกราคม เมื่อจีนรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อ
อืม
Covid19 รายใหม่ 223 คน เขาก็เลยเรียกว่าสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคม
อืม
2563 ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับ
อืม
ก็เรียก 223 คนของเขาเนี่ยถือว่าสูงที่สุดเนี่ยนับมาตั้งแต่เกือบ 2 ปีครับพี่ตา ขณะที่อีก 3 สัปดาห์เนี่ยจะถึงโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยจะเริ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ
อืม
เขาก็เลยถือว่ายกเลิกไปก่อนสำหรับแผนการที่จะให้คนเข้าไปดูการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวนี้ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าภายในอีก 3 สัปดาห์จะมีการประกาศอะไรใหม่ออกมาหรือเปล่าครับพี่ตาครับ
คือมาตรการ Zero Covid ของจีนนี่เขา extreme มากนะ223คนในขณะที่คนจีนเขามีประชากรตั้งกี่พันล้านอะพันกว่าล้านคนอะเออแล้วเขาติด200กว่าคนนี่ก็ถือว่ามากที่สุดที่เขา <chuckles> มีคนติดเชื้อแล้วอะโอ้โฮคือเขา
ตั้งแต่มีนา 63 เนี่ยเขาบอกมากที่สุดแล้วพี่ตา
เออ <chuckles>
แล้วก็ไม่ให้เข้าดูเลยครับ
เออ
ถือว่าเคยประกาศว่าจะให้เข้าไปดูได้ใช่ไหมครับ
<chuckles>
โอลิมปิกตอนนี้เขาบอกไม่ให้เข้าดูแล้วยกเลิก
เออ
เรียกว่ารัดกุมมากๆ
เออ
อาสาสมัครที่สมมติว่าทำงานจบแล้วครับ
ค่ะอืม
ก็ต้องกักตัวต่อด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำงานจบเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลย
อืม
พอจบโอลิมปิกเสร็จปั๊บก็ต้องกักตัวก่อน อาจจะ 21 วันถึงจะกลับบ้านได้ บางคนก็กลัวนะครับว่าสงสัยจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ย ก็มีคอมเมนต์นะครับของชาวจีนที่เป็นอาสาสมัครแต่ก็มีเรื่องของพาราลิมปิกเนี่ยครับว่ามันไม่ใช่แค่
อืม
period ของโอลิมปิกฤดูหนาวเท่านั้น เพราะเวลาเขาทำเสร็จปั๊บเขาก็จะมีพาราลิมปิกต่อ นั้น period เนี่ยก็อาจจะยาวไปถึงมีนาคมเลยสำหรับคนที่เป็นอาสาสมัครเวลาเข้าไปทำงานให้กับทางภาครัฐนะครับพี่ตาก็ถือว่ายาวนานมากๆนะครับกับ
อืม อืม
ช่วงเวลาของการที่จะเข้าไปอยู่ใน bubble แล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปก็มองในแง่ดีครับพี่ตาก็เรียกว่าสนิทสนมอาจจะได้เพื่อนใหม่ทำงานร่วมกันเลยทีเดียว
เออ เออ <chuckles>
<laughs> เหมือนเข้าค่ายทหารหรือว่าไป summer camp อะไรอย่างเงี้ยพี่ตา
เออใช่ๆเพราะอย่างน้อยมันน่าจะเป็น2เดือนอะเนาะ